สวัสดีครับ สำหรับ EP นี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูพระพุทธชินราช ก็เป็นพระพิมพ์เล็กนะครับ สร้างจากเนื้อเงินยวงผสมตะปูสังควานร ก็จัดสร้างที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะโดยหลวงพ่อเผ้ง ทิฏฐธรรมโมนะครับแห่งวัดหน้าพระธาตุ ปีการสร้างเนี่ยเป็นพระดีพิธีลึกนะครับปี 2497 นะครับ ในข่าวที่หลวงพ่อท่านได้รับตำแหน่ง แต่งตั้งฐานุศักดิ์นะครับเป็น พระธรรมธรเพ่ง ทิฏฐธรรมโม ก็ในส่วนของหลวงพ่อเผ้งเองเนี่ย ท่านก็เป็นศิษย์เอกของพระครูกาแก้วมุนนะอิสโล นะครับเจ้าของตำนานชันโลง อันลือลั่นแห่งเมืองนครนะครับ ก็เอกลักษณ์นะครับเดี๋ยวมาดูกันในเอกลักษณ์นี่ ก็จะเป็นในส่วนของเนื้อเงินยวงนะผสมตะปูสังกวานร นะก็จะออกลักษณะคือเป็นประหลอดวาวๆอย่างเงี้ยนะครับ คือด้านหน้าเนี่ยคือจะเป็นลักษณะคือพระพุทธนั่ง นะครับเกศลักษณะใบหน้าเนี่ยคือลักษณะเหมือนบัวตูมนะอกยก นะครับไหล่ยก นะครับแขนเนี่ยจะแบ่งเป็นลักษณะโค้งนะครับ ข้างหนึ่ง นะครับอีกข้างหนึ่งก็จะเป็นในส่วนลงมาส่วนบนนี้ลงมาแล้วก็ท่อนล่างนี่คือหักลงนะครับเป็นลักษณะอย่างนี้ เรียงรายด้วยข้างๆนะคือเป็นลักษณะซุ้มเรือนแก้ว นะครับ ซุ้มเรือนแก้วด้านบนนี้คือเป็นลักษณะของใบโพนะครับ เอกลักษณ์ก็เหมือนพระท่าเรือนะครับด้านล่างก็จะมีในส่วนของฐานบัวคว่ำและบัวหงาย ด้านหลังนะครับ นี่ด้านหลังแล้วก็จะเป็นลักษณะยันบาลี นะองค์นี้ขนาด ไม่ใหญ่นะครับในส่วนของพระพิมพ์เล็ก เอกลักษณ์ในการพิจารณา ในพระชุดของหลวงพ่อเผ้งวัดหน้าพระธาตุ ก็เฉกเช่นกับพระชินเงินผิวประหลอด นะผมพูดเช่นนี้นะครับก็คือ มี โดยมากที่เราเจอนะครับเราจะเจอก็ จะเป็นเนื้อเนี่ยระเบิดทั้งองค์ บางองค์ก็แตกลาน แล้วก็บางองค์ก็หลุดล่อนออกเป็นลักษณะเหมือนเกล็ดกระดี่นะครับจึงพูดว่าดูเหมือนชิ้นเงิน นะครับ นี่เราดูเอกลักษณ์สนิมนะที่กินกัดกร่อนในพระเนื้อชินผิวประหลอดเนี่ย ก็คือ ในส่วนของดำๆเล็กๆนะที่เป็นจุดเล็กๆนะพวกนี้นะถ้าเป็นชินเงินเราก็เรียกว่า เกล็ดพิมพ์เสน นะครับ บางจุดนะเป็นลักษณะเหมือนฝีแตก เดี๋ยวดูนะ นี่ก็คือมีการ กัดกร่อนมาจากด้านในนะครับแล้วค่อยๆระเบิดออกเป็นลักษณะฝีแตก ถ้าเป็นพระชินเงินนะครับในส่วนของวัดราช บูรณะในพระพิมพ์ หูยานเนี่ย กุราชปนัดดา หรือว่าวัดเกาะสัมพันธวงศ์แท้เลยนะครับแบบนี้ เดี๋ยวดูกันนะว่ากัดกร่อนออกมายังไง นี่ลักษณะคือการกัดกร่อน เป็นระเบิดเหมือนฝีแตก นะครับ ในส่วนของ เนื้อ เงินยวง ที่ผสมอยู่ นะพี่ๆเพื่อนๆลองสังเกตดูนะครับ จะเห็นบางพื้นที่เนี่ย เป็นลักษณะ คล้ายๆวาวๆเหมือนทองคือในเนื้อเงินยวงเนี่ยเมื่อมีการแยกออกมาเนี่ยก็จะมีทองคำผสมอยู่ในเนื้อ นะครับเมื่อผสมเข้าไปแล้วก็เทออกมา ก็จะมีบางส่วนนะเป็นที่เป็นลักษณะเหมือนทอง นะเป็นหลักการพิจารณาสำคัญนะในพระชุดปี97ของหลวงพ่อเผ้ง แห่งวัดหน้าพระธาตุ นี่นะครับคือการระเบิด ออกมา นี่เป็นลักษณะมันฝีแตกอย่างนี้ นะครับคือกินมาจากด้านในนะครับแล้วดันตัว เป็นลักษณะคือปูดออกมาแล้วค่อยๆระเบิดออก เดี๋ยวนะครับ ค่อยๆระเบิดออก นี่อย่างนี้นะครับ เป็นพระที่ดูง่ายเลย ด้านหน้านะครับองค์นี้ยังสวย นะเป็นพระที่ยังสวย เดี๋ยวดูด้านหน้า ด้านหน้าเนี่ยก็จะมีการกัดกร่อนของสนิมเหมือนกันนะครับ เป็นลักษณะจุดเล็กๆนะภาษาเล่นชินเงินเราเรียกว่าเกล็ดพิมพ์เสน นี่เป็นลักษณะจุดเล็กๆอย่างนี้ เป็นจุดสีดำๆนะเล็กๆนะอยู่ทั่วองค์พระ นะครับ ในส่วนของพระชุดนี้นะครับเป็นพระที่ ใช้หุ่นเทียนนะครับแล้วก็ เข้าแบบดินไทยแล้วก็ ต่อช่อชนวน ด้านล่างนะครับ นี่ร่องรอยของการเข้าแบบ นี่คือวงช่อชนวน นะครับที่ใช้ในการต่อแล้วเท เมื่อสำลอกแล้วก็เท พวกเงินยวงกับตะปูสังวานรเนี่ยเข้าไปแทนที่ นะครับ ผิวพระ ของหลวงพ่อเผ้ง จึงเป็นผิวที่ไม่เรียบตึง นะครับไม่เรียบตึงการจดจำ ลักษณะเนี่ยคือพิมพ์ทรงนะเป็นสิ่งสำคัญ นะครับพระเนี่ยมีการเลียนแบบนะครับแต่ ในส่วนของการระเบิด ในส่วนของสนิม ที่กัดกินในส่วนของพระเนี่ย ยังทำไม่ได้นะครับก็เป็นเคยเจอเป็นผิวตึงๆแล้วก็ คือยังไม่มีร่องรอยของการกัดกร่อนผิวก็เรียบตึงในส่วนพระที่ไม่ใช่นะครับนี่ผิวพระของหลวงพ่อแพ่งเนี่ย จะไม่เรียบตึง นะบางจุดนี้ก็จะเป็นลักษณะเป็นหลุม นะครับ นี่สำคัญสุดก็คือ การกัดกร่อนของสนิม ที่เกิดขึ้นในองค์พระ นะครับอยากให้จดจำในส่วนนี้มากกว่านะครับ นี่ก็คือการกัดกร่อน นะบางองค์เนี่ยเจอเนี่ยเป็นทั้งองค์นะครับก็ออกเป็นลักษณะสี เทาออกดำเนี่ยทั้งองค์แล้วก็กัดกินทั้งองค์ นะครับแต่องค์เนี้ยที่เจอเนี่ยคือผิวเนี่ยบางพื้นที่นี้ยังปรากฏ น้ำทอง นะให้เห็น ในส่วนของอักขระยันบาลีต่างๆก็ยังคมชัด นะครับนี่คือร่องรอยของการ กัดกินมาจากด้านในแล้วก็ระเบิด นะถ้าเจอพระในชุดสายของหลวงพ่อแพ่งวัดหน้าพระธาตุเนี่ยในปี2497เนี่ย เจอลักษณะสนิมนะการกัดกร่อน แบบนี้ นะครับก็แท้เลย เล่นไม่ยากนะครับ นะมีลักษณะคือน้ำทอง นะที่เกาะอยู่บนผิวพระ นะในส่วนของ เนื้อตะปูสังวนรผสมเงินยวงผิวเงินยวงนี่ก็จะเป็นลักษณะคือเป็นพลายเงินเงิน นะครับ คือพวก การกัดกร่อนนี้ เราเรียกทฤษฎีว่าสนิมออกไซด์ สนิมออกไซด์ก็เช่นกับเนื้อโลหะนะทุกอย่างนี่คือมีสนิมหมดนะครับ ยกเว้นทองนะทองนี้จะ กว่าจะกัดกินทอง ได้เนี่ยคือต้องใช้เวลาเยอะเพราะฉะนั้นในสนิมออกไซด์จึง กัดกร่อนในส่วนของเนื้อโลหะที่อ่อนที่สุดก่อน นะครับนั่นก็คือเงินยวง นะจะทำให้ผิวเนี่ยด้านนอกเป็นลักษณะสีดำแล้วมีการระเบิดออก อย่างนี้นะครับ นี่ถ้าเจออย่างนี้นะครับคือเป็นพระที่พิจารณาง่ายนะใช้คำว่าพิจารณาง่ายเลย ด้านข้างนะครับ พระเนี่ยมีขนาดค่อนข้างที่จะบาง นี่ ช่างจึง มีการเสริมนะและต่อ ในส่วนของแบบนี่นะครับร่องรอยของการต่อแบบ นะเหมือนพระหล่อโบราณเนื้อโลหะ นี่นะครับ เป็นลักษณะอย่างนี้ แล้วก็ต่อนี่บริเวณนี้มีการเก็บแต่ง นะครับเล็กน้อยในส่วนของด้านล่าง นี่ผิวโดยรวมก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้คือเป็นมะละอย่างนี้ ดูจำลักษณะผิว นะครับจำลักษณะพิมพ์ทรง ด้านหน้าก็เหมือนกันนะครับบางพื้นที่นี่เป็นเหมือนพลายเหมือนน้ำทอง นี่การกัดกร่อน จะเป็นจุดเล็กๆสีดำ ก็องค์ไหน นะที่ชำรุดทั้งองค์คือกัดกร่อน เป็นลักษณะอย่างนี้ทั้งองค์ เป็นลักษณะอย่างนี้ทั้งองค์ ชื่อสนิมก็จะเปลี่ยนไปทันทีนะครับ เราเรียกว่าเกล็ดกระดี่ทันทีนะถ้าชำรุดทั้งองค์แล้วแตกเกล็ดออกไปเนี่ยร่องรอยการร้าวลักษณะเหมือนไม้แห้งๆ นะเปลี่ยนชื่อเรียกทันทีนะเป็น ลักษณะเหมือน เป็นเกล็ดกระดี่ทันที มาเปลี่ยนจากฝีแตกเป็นเกล็ดกระดี่ นะก็เอามาฝากกันนะครับคิดว่าคงจะมีประโยชน์นะพระชุดนี้เป็นพระที่ พบเจอน้อยนะครับสร้างขึ้นเมื่อปี 2497นะโดยหลวงพ่อเผ้งนะทิตธรรมโมนะครับแห่งวัดหน้าพระธาตุ ในส่วนของอาจารย์ของท่านเนี่ยคือพระครูกาแก้วเนี่ย เป็นพระเถระที่ ขมังเวทนะครับในส่วนเป็นผู้ดูแล นะวัดพระธาตุอยู่ในชุดพระครูศรีกา ในส่วนเหรียญรุ่นแรกของท่านเนี่ยในรูปเสมานะขอบข้างกระบอกเนี่ยผมลงไปแล้วนะครับในส่วนของพระครูกาแก้ว ก็ คิดว่าคงมีประโยชน์นะกับพี่ๆและเพื่อนๆนะครับเดี๋ยวสำหรับ EP ต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูในสายขององค์พ่อจตุคามกันบ้าง นะครับก็จะเป็นในส่วนของนี่9รอบ9พิธี นะครับ108 ปีขุนพันธลักษณ์ราชเดช รายละเอียดในการสร้างและการพิจารณาในส่วนของลงยาเนี่ย จะมีรายละเอียดอย่างไรก็ ฝากพี่ๆเพื่อนๆเข้ามาติดตามและรับชมกันขอบคุณครับ